เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว iPhone หก เอส นะครับหลังจาก iPhone สิบห้า เปิดตัวไปแล้วนะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับผมนะซึ่งนี่คือสภาพ iPhone หก เอส Plus นะผมนะก็สภาพจะเป็นประมาณนี้เลยนะโหก็คือแบบลุยมาเยอะเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> นะครับซึ่งถ้าถามว่าความจุ หกสิบสี่ กิกพอไหมผมบอกคำเดียวเลยว่ามันไม่พอแล้วนะฮะในปี สองพันยี่สิบสามนะผมนะพอดูแบบผมใช้แค่วิดีโอ สองร้อย นะครับ แล้วก็รูปประมาณ เก้าพัน นะครับผมนะ แล้วก็โปรแกรมอะไรต่างๆ พวกกงพวกเกมอะไรเงี้ย นิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า กิกแล้วนะครับผมนะ นี่คือขนาดใช้แบบว่าประหยัดอยู่นะ เออ ประหยัดแล้ว <laughs> จริงๆมันก็เยอะอยู่นะ เออ พวกรูปพวกอะไรเงี้ยนะครับผมนะ แล้วอันนี้ก็คือ iOS สิบสี่ นะฮะ จุดหกนะผมนะ ซึ่งสภาพก็เป็นอย่างเงี้ยแหละฮะ ซึ่งการเล่นโซเชียลมีเดียผมบอกเลย มันลื่นอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีอาการแบบกึกๆบ้างนะผมนะ โดยตามอายุของของเครื่องเขาด้วยแหละ อ่า เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ แต่นี้อันนี้เน็ตช้านะผมนะ เออ <laughs> เน็ตช้านิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเข้าออกแอปอ่ะเห็นปะ มันก็ มันก็ไม่ได้เร็วแล้วนะครับ เห็นปะ กดเข้าออกแอป เนี่ย มันไม่ได้เร็วแล้วนะฮะ เวลาสลับแอป ไปไปมามา กดออก กดเข้า อย่างเงี้ย ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะฮะ อันนี้ไม่รู้ว่า คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่อง หรือว่าเป็นชุดตัวบอร์ดด้วยนะครับผมนะ แบตก็เลยรู้สึกว่าหมดเร็วไปหน่อยนะครับ เออ สำหรับ หก เอส Plus นะ หมดเร็ว ถือว่าหมดเร็วแหละนะครับ อืม ถึงจะเป็นเครื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็หมดเร็วอยู่ดีนะครับ อ่ะ ส่วนเรื่องของการเล่น Facebook นะครับผมนะ ก็บอกเลยว่าลื่นปื๊ดเลยนะครับ เห็นไหม แต่ว่าจริงๆมันก็เวลาทัชอะไรเงี้ย ด้วยความที่จอมันแบบว่า อาจจะรุ่นเก่าด้วยแหละ แล้วนี่ไม่รู้ว่าจอแท้หรือจอเทียมนะ ไม่โฟกัสนะผมนะ ขอโทษด้วย ก็ถือว่าลื่นนะ เออ ถ้าแบบเราปัดๆนะครับผมนะ โอเค โอเคครับ อีกโปรแกรมหนึ่งนะผมก็คือโปรแกรม Trace นั่นเองนะ ของพี่มาร์คนั่นเองนะครับนะ ซึ่งความลื่นเนี่ยก็ ลื่นอยู่แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าบางทีอะเวลาเราทัชอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบว่าช้าๆหน่อยนะครับ เออ อันนี้ iOS สิบสี่ นะ แล้วถ้าเราอัพเป็น iOS สิบห้า นี่จะเป็นยังไง ผมก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันนะ <laughs> มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับโปรแกรมนี้นะ มันก็เล่นได้นะครับ เวลาปัดเร็วๆอะ อ่า ประมาณนี้แหละ โอเคครับ ส่วนในเรื่องการ test speed เน็ตนะครับผมนะ อ่ะ ซึ่งความเร็วเน็ตนะครับผมนะ คือจริงๆเน็ต เน็ตที่ผมใช้มันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าดู ดูฮะ มันก็พอได้นะ เออ แต่นี่อยู่ที่แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตด้วยนะผมนะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ เออ อันนี้อัพโหลดนะ อัพโหลด ดาวน์โหลดก็ได้ สิบสี่ เมก อัพโหลดก็ได้ประมาณนี่แหละ ยี่สิบ กว่านะครับผมนะ ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับผมนะ อ่ะ ส่วนการเล่น ไอ จี นะผมนะ ก็มีอาการช้าๆนิดนึงนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ ตอนนี้มันร้อนด้วยแหละ อากาศตอนนี้ร้อนนะครับ ก็เลยว่าอาจจะช้าๆหน่อยนึง อ่ะ หลุด อ่ะ เห็นไหมเนี่ย มันก็มีอาการบ้างนะผมนะ อยู่ๆเล่นแล้วแอป แอปเด้ง แอปอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเครื่องมันร้อนหรือเปล่า ตอนนี้คือเครื่องร้อนมากนะ เพราะว่า นี่ขนาดไม่ได้เปิดกลางแดดนะ ร้อนพอสมควรนะครับผมนะ ซึ่ง Wi-Fi ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เชื่อมด้วยนะฮะ ก็ ก็ร้อนอยู่เอาเรื่องอยู่นะ เออ เอาจริงนะ ขนาดไม่ได้เล่นอะไรเลยอะ แสงก็ drop แล้วนะครับ ตอนนี้เห็นปะ แสงมัน drop เห็นปะ แต่ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่ เออ แสงแม่ง drop แล้วนะฮะ ส่วนในเรื่องการเล่นเกมนะฮะ ถ้าเป็นเกมทั่วๆไปเนี่ยผมว่าก็ลื่นอยู่แล้วนะฮะ เออ อย่างเกมรถนะครับผมนะ เกมนี้ก็ไม่ได้กินสเปคอะไรเลยนะครับ ก็เล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับผม ดูนะครับ <laughs> แต่ตอนเนี้ยมัน มันแสงมัน drop หน่อยนะ ภาพมันอาจจะสะท้อนหน่อย คือปรับแสงสุดแล้ว <laughs> แต่สุดแบบแสง drop นะครับผม คิดดูดิ นี่ขนาดไม่ได้แบบทำอะไรหนักๆเลยนะ ยังขนาดเนี้ยนะครับ คือด้วยประเทศไทยมันร้อนด้วยแหละนะครับ โอเคเข้า อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ส่วนเรื่องกล้องนะผมนะ คือกล้องผมมีปัญหานะ ผมก็เลยอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากเท่าไหร่นะ สำหรับกล้องตัวนี้นะผมนะ แล้วก็ประเด็นคือกล้องหน้าก็ไม่มีด้วย <laughs> คือไม่มีกล้องหน้า แล้วก็ไม่มีลำโพง ไม่มีเซ็นเซอร์วัดแสง บริเวณตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ซึ่งกล้องหลังนะครับ ก็ตัวนี้ auto focus มันจะแปลกๆหน่อย ซึ่งจริงๆมันโฟกัสได้อยู่นะ แต่ว่าแค่แบบว่าโฟกัสช้ากว่าปกตินะครับ ปกติ หกเอส Plus เนี่ยมันยังพอโฟกัสได้ แต่ว่าตัวนี้จะโฟกัสช้า เห็นไหม เนี่ยข้างหลังมันยังไม่โฟกัสนะครับ เราต้องจิ้มช่วยมัน เนี่ย มันจะมีอาการเล็กๆน้อยๆบ้าง เรื่องวัดแสงก็เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ากล้องตัวนี้มันอาจจะกล้องสั่นอยู่หรือเปล่า ก็เลยแบบว่าเหมือนมันมันสั่นอยู่อะ feel มันเหมือนกล้องมันสั่นนะ แต่ว่ามันเหมือนเอา ไม่รู้ว่ามีแม่เหล็กหรือเปล่านะข้างใน เออ เพราะแม่เหล็กมันช่วยทำให้กล้องไม่สั่นได้ แต่ว่าถ้าเกิดกล้องมันสั่นหนักๆ จนมันทำให้ auto focus ทำงานยาก ก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> แต่อันนี้ไม่รู้ว่าใช้กล้องสั่นหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเท่าที่ลองดูอะมัน มัน มันมองยากเหมือนกันนะ เราต้องแกะเครื่องมาดูเลยนะครับ ส่วนงานวิดีโอก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้ว มันจะถ่ายไม่ได้ หกสิบ เฟรม ถึงเราจะ setting ตั้งค่า หกสิบ frame rate ก็เถอะนะครับ ส่วน สี่ เค ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ แต่ resolution มันบอก สี่ เค นะครับ เออ แต่ หกสิบ เฟรมนี่ชัด ชัดเลยอะ มันจะเห็นชัดสุดว่าแบบมันไม่ได้ หกสิบ อะ ภาพมันไม่ลื่นนะครับ slow มันจะลื่นกว่าเดิมนิดนึง แต่ไม่ถึง หกสิบ อะเท่าที่ดู timelapse ก็เช่นเดิม คือผมไม่แน่ใจอะว่ากล้องตัวเนี้ยมันเจออาการกล้องสั่นหรือเปล่านะครับ ก็เลยแบบว่า คือมันอาจจะเป็นปัญหาเพราะว่ากล้องมันกำลังสั่นด้วย เออ เดี๋ยวอาจจะลองแกะมาดูก็ได้นะครับ ถ้าวันไหนว่างๆ <laughs> แล้ววันไหนพร้อมด้วยนะ อ่ะ ซึ่งสภาพหน้าจอก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห ก็ ก็ลุยมาเยอะแหละนะครับ <laughs> เห็นไหม ฟิล์ม อันนี้ อันนี้คือฟิล์มนะ เห็นไหม แล้วมันจะมีรอยด้านในของ ของจออีกทีนึง แล้วจริงอะเห็นไหม ไอ้จุดดำๆต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็หายบ้างเป็นบ้าง แต่จุดเนี้ย จุดเนี้ยเป็นตลอดนะครับ เออ ไม่น่าหายอยู่แล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะเป็นเป็นหายๆบ้างนะครับ ซึ่งผมลองสังเกตนะ เวลามันเป็นอ่ะ มันจะเป็นตอนที่แบบอากาศเย็นมากๆอ่ะ อยู่ห้องแอร์อะไรเงี้ย มันจะเป็น มันจะมีรอยดำๆขึ้นมาตามธรรมชาติขึ้นมาเองเลยอะ เออ บางครั้งผมไม่ได้ใช้แล้วเปิดขึ้นมาอีกที โอ้โห ตรงนี้เป็นขีดเส้นเป็นอะไรเงี้ยบ้างนะครับ แต่เวลามันหายเนี่ยมันหายเพราะว่าน่าจะความร้อนนะ เออ เพราะผมลองแบบใช้อะไรเงี้ย ใช้แล้วมันร้อนไง เครื่องมันร้อน แล้วมันก็ค่อยๆหายไปทีละนิดทีละน้อยอย่างเงี้ย จนมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมันก็เป็นบ้างหายบ้างอะตรงเนี้ย แต่ส่วนอื่นๆพวกมุมอย่างเงี้ย เป็นแล้วเป็นเลยอะ ไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะ เออ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ iPhone หก เอส Plus ในปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ ก็ อื้อฮือ <laughs> สภาพก็คือแบบประมาณนี้แหละนะครับ โอเค บ๊ายบาย อ่ะ และนี่ก็คือการกด slow motion นะครับ เออ อันนี้คือกดโหมด slow motion นะ คือกล้องมันมีปัญหาจนแบบภาพมันไม่ slow ให้อ่ะ <laughs> เห็นไหม คือภาพตอนนี้มันเป็นภาพปกติใช่ไหมล่ะ นิ่งๆ แบบได้ยินเสียงผมด้วยมั้ง ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือ Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ ที่มันเขียนเอาไว้นะ <laughs> แต่ภาพจริงๆก็ตามนี่แหละนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองเดินให้นะครับ ว่ากันสั่นคือมันไม่ทำงานเลยใดๆนะครับ ซอฟต์แวร์ อี ไอ เอส โอ ไอ เอส ไม่มีนะครับตอนเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นงานวิดีโอทั่วไปนะ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับ ในเครื่องกล้อง หก เอส Plus ตัวนี้นะครับ เฉพาะเครื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนะ คือภาพมันไม่ หกสิบ frame rate แล้วก็กันสั่น โอ เอส ไม่ทำงานด้วยนะครับนะ แต่ อี ไอ เอส นั้นน่าจะทำงานอยู่แหละนะครับนะ สภาพก็ประมาณนี้แหละ เวลาเดินเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เคลื่อนย้ายวิดีโอนะครับ มันก็กระตุกเอาเรื่องแหละนะครับ auto focus ก็ อื้อหือ สภาพก็คือโฟกัสไม่เข้า ไม่เข้าเลยดีกว่านะครับ อ่าเนี่ยนะ มัน มันช้าๆหน่อยนะครับ มันก็เข้าอยู่นะครับ แต่ว่าช้า อันนี้ไม่ ไม่จิ้มเลยนะ ไม่จิ้มจอนะครับ ถ้าเราจิ้มช่วยมัน อ่า มันก็ได้แล้ว แต่กันสั่นคือมันแบบ มันไม่ทำงานนะครับเนาะ โอ เอส อะ เออ กันสั่น โอ เอส ไม่ทำงาน แต่ อี เอส มัน มันน่าจะทำงานอยู่แหละนะครับนะ อืม เนี่ย โฟกัสแม่งไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เวลาโฟกัสไกลนะ แต่โฟกัสใกล้อะเข้าอยู่นะ โอเคครับ ประมาณนี้แหละเนาะ